ป๋าเต็ดนะครับ ถึงกับต้องทำ playlist มันจบแล้วครับนายมาให้ฟังเลยนะ โอ้โหนะ มีเพลงอกหักเยอะแยะเลยสารพัดเพลงเลย <laughs> เอาให้ไอ้ด้อมส้มไปร้องนะครับ ป๋าเต็ดนี่แกก็เชียร์พรรคส้มนะ วันที่ไปชุมนุมที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์แกก็ไป นะไปวันเดียวนะครับวันอื่นแกก็ไม่ไปแล้ว แกก็ทำ playlist ขึ้นมา โอ้โห เยอะแยะเลยครับเพลงด้อมส้ม นะ โอ้โอ้นายแน่มาก <laughs> มีหลายๆเพลงนะที่จะต้องนอกจากเพลงนี้แล้วไอ้มันก็ขอป้อเพลงนี้ให้ฟังก็แล้วกัน ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย ต้องเพลง อกหักเพียงครั้งยังไม่ตาย เสียดายคนที่เคยรักกัน หรือร้องเพลงนี้ ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอฉันจำได้ดี อีกคู่หนึ่ง เป็นของภูมิใจไทยคู่นี้ <laughs> แปลกใจอะไรกันนี่ หน้าห้องฉันมีรองเท้าพรรคภูมิใจไทย <laughs> นะเพลงอะไรกันเพลงแบบอกหักอกหักอะนะ เพลงบอกแทงข้างหลัง ทะลุถึงหัวใจ ร้องเพลงปลอบใจส้มอะ โอ้ยส้มอกหัก นะส้มอกหักผิดหวังไม่ได้เป็นรัฐบาล นะพากันเสียใจกันใหญ่ ร้องเพลงต่อไปครับนะร้องเพลงต่อไปร้องเพลงอกหักต่อไปเพราะว่าไม่มีวันได้สมหวังหรอก พอดูจากพฤติกรรมแล้วนะครับพฤติกรรมเนี่ยคลั่งอาละวาดนะเหมือนเวลาคนอกหักอ่ะ โอ้นี่ที่ถ้าเป็นแฟนกันนี่ นะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกันนะ ถ้าอกหักแค้นขนาดนี้ฝังลึกขนาดนี้ ร้องไห้ฟูมฟายนะครับเขาไม่รัก เขาไม่รักก็ ร้องไห้อย่างนี้แหละ นะ นิสัยไม่ดีใครๆก็ไม่รักใครๆก็ไม่รักผมขนาดผมเพื่อไทยยังส่ายหน้าเลย เจ็บ ไอ้วิโรจน์ยังโพสต์บอกเลยบอกว่าขอมอบเพลงนี้ให้มือขวาอำพลลำพูน เจ็บจากการที่ไว้ ใจ ดุกทนทำลายให้เสียคนนะครับ <coughs> ต่างโพสต์ชอกช้ำระกำใจเหลือเกินนะ ไม่มีวันสมหวังหรอกครับนะรักใครชอบใครเขาก็ไม่ชอบด้วยหรอก ต้องแลเผียเลียแผลหัวใจกันไป นะคนอกหัก น่าสงสาร เอาน้ำอันนี้ไหมเอาน้ำใบบัวบกไหม <laughs> ต้องกินใบบัวบกนะอกหัก ช้ำใน นะฮะก็เตรียมไปเป็นฝ่ายค้านน่ะดีแล้วครับก้าวไกลเหมาะกับเป็นฝ่ายค้านมากกว่า เหมาะที่จะแฉ เหมาะที่จะ ตรวจสอบมากกว่าตอนนี้ก็เตรียมตรวจสอบจำนำข้าวนะ <laughs> ขำกิ้งเลยครับตอนนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะโอ้ยเตรียมขุดเรื่องจำนำข้าวมา นะตรวจสอบกันยับเยินเลยตอนนี้
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ